บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันอังคารที่สองกรกฎาคมหกเจ็ดนี้มาชิกนะครับผมเนาะอ่ะสู้กันต่อนะครับผมอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับแม่แม่พี่พี่สมาชิก เอฟ ซี ครับประจำเราขอสวัสดีนะพี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้ได้มาชิกนะครับเนาะก็สู้กันต่อตามกันต่อพวกกันต่อปั้มกันต่อกับแนวทางฮานอยผมได้มาชิกซึ่งมีให้เป็นประจำทุกวันในมาชิกนะครับรุ่นเฮงรุ่นปังกันทุกวันสำหรับแนวทางฮานอยผมช่วงนี้เนาะนะครับสำหรับแนวทางฮานอยช่วงนี้ถือว่าโอ้ปังเดินดีต่อเนื่องนะครับในรอบปกติเนี่ยเข้าเน้นๆตลอดเลยสองวันที่ผ่านมาในมาชิกนะครับเนาะหวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกอีกหนึ่งวันสำหรับแนวทางฮานอยผมในมาชิกนะครับเนาะอ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะเฮมาชิกเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปุ๊บโป๊ะปังๆจากบอดีก็เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมนะแนวทางไหนเดินดีเดินต่อในสมาชิกแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางแล้วก็ทุกๆช่องทางด้วยนะสมาชิกนะครับเออนะครับนะครับเอานะครับ มาดูคำเตือนนิดหนึ่งในสมาชิกแล้วค่อยไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนะนะครับเออทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางด้วยการนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางอ่า ฮานอยวันนี้ในสมาชิกตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งแนวทางมีเข้ามีหลุดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดในสมาชิกนะครับเออนะครับเนาะนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเออนะครับเนาะนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณนะสมาชิกนะครับเนาะอ่าพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่าหลายคนหลายท่านทักมาหลังบ้านบอกว่าอ่าบางที่นะครับเนาะอ่า ขอเลขบัญชีหน่อยนะครับเนาะนะครับเพื่อที่อ่า จะสนับสนุนอ่าเขาเรียกอะไรนะครับปัจจัยนี่แหละนะสมาชิกนำมาไหว้ตะไคร่นะสมาชิกนะเนาะนะฝาก ซื้อผลไม้มาไหว้ตะไคร่หน่อยนะอะไรประมาณนี้นะทางมาหลังบ้านก็ขอบคุณไว้ด้วยกันแล้วกันนะสมาชิกนะครับเนาะเดี๋ยวจะอ่าเป็นธุระให้สลับอ่าไหว้ตะไคร่ขอ พรกับตะไคร่เพื่อเปิดโชคอ่าเปิดดวงตัวเองนะสมาชิกนั่นแหละนะครับเนาะพี่สมาชิกบางคนอาจจะขอและอาจจะโชคดีนั่นแหละนะครับก็ขอพี่ คุณพี่สมาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกคนนั่นแหละในสมาชิกนำเนาะนะครับเออเพราะว่าอ่าปฏิเสธไม่ได้ว่าบางครั้งเรา <laughs> เขาเรียกอะไรนักแสวงโชคเนี่ยนะบางทีมันต้องมีอ่าเขาเรียกอะไรนะครับที่ยึดเหนี่ยวมั่งอะไรประมาณนี้เนาะนะเพื่อจะได้เปิดโชคเปิดดวงให้กับเราเป็นผู้โชคดีนะครับอ่ะเดี๋ยวจะจัดการให้ในสมาชิกนะครับผมเอามาดูเมื่อวานเลยในสมาชิกว่าเป็นอย่างไรนะครับสลับฮานอยผมเนาะนะครับ อ่านะครับ เมื่อวานนี่ผมให้หกกับหนึ่งนะผมให้เป็นมัดรวมนะมาเช็คสำหรับอ่าฮานอยผมผมไม่ได้แยกนอยให้นะนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้ก็ลุ้นนะครับลุ้นกันยันรอบสุดท้ายเลยสำหรับฮานอยเทียบเคียงซีน้อยน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะสำหรับอ่าเทียบเคียงผลนะครับอ่ากาชาติเมื่อวานนะครับกาชาติเมื่อวานนี้ศูนย์ สาม หก สาม เก้านี่มาเช็คนะครับเนาะกาชาติเมื่อวานนี้เข้าศูนย์อ่าสาม หกแล้วก็ศูนย์ เก้านะนะครับเออเข้าสาม หกช่วงนี้นะนะครับกาชาติเมื่อวาน ถ้าเป็นกาชาติจะอยู่ในห้องเรียนนะเออนะครับเออนี่เลยนะนะอันนี้คือกาชาตินะนะครับ สามหกหกสามเนี่ยมาที่เขาประกาศผลศูนย์ สาม หกเข้ามาในตัวกลับนะอันนี้กาชาตินะ นะครับเออนะครับเนาะนะครับอ่ะนอยกิจนะครับ เฉพาะกิจเนี่ยห้าสี่ศูนย์หนึ่งสองนะนะครับห้าสี่ศูนย์หนึ่งสองนะครับผมให้หนึ่งอยู่แต่ผมให้ อ่าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยมาชิกนะครับเออนะครับเนาะนะครับหนึ่งลงนะสลับอ่าเฉพาะกิจนะสลับสายวิ่งสายรูดนั่นแหละนะมาชิกนะครับเออนะครับเราพัฒนาก็เข้าที่ศูนย์เมื่อคืนเนี่ยมาเชียร์เออนะครับยังไม่หลุดสักทีเดียวนะครับเนาะอ่าห้าสี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์ไม่ลงเนาะนะครับ อ่า หนึ่งลงแต่ไปไม่ถึงหนึ่งสองแล้วก็พิเศษนะเฮมาชิกนะครับโอ้โหตองสี่เลย <laughs> พิเศษมาตองสี่เลยแม่เอ้ยนะครับเนาะช่วงนี้นะเฮมาชิกนะครับเนาะช่วงนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะครับเนาะอ่าเกาะตีเลยนะสลับฮานอยเนี่ยไอ้สลับเบิ้ลนะเกาะตีเบิ้ลสลับฮานอยช่วงนี้นะเฮมาชิกยังไม่ควรไว้ใจสลับในทางเบิ้ลนะนะครับเขาเรียกว่าเฝ้าระวังเลยนะครับสลับช่วงนี้ก็มาเกือบทุกวันสลับในทางเบิ้ลนะนะครับเออใครเมื่อวานใครการเบิ้ลไว้แต่รอบปกตินี่ก็โชคดีไปนะครับเนาะนะเข้ามาตองสี่เลยนะมาชิกนะครับเออแล้วก็เก้าสองนะครับเนาะมีไหมเก้าสองนะครับผมให้หกสองนะแต่ผมไม่ได้ตีลังกาให้เนาะนะครับผมไปตีลังกาให้อ่าเฉพาะหกสี่ในมาชิกนะครับเนาะนะครับเอาไม่ลงเนาะถ้าใครตีลังกาช่วงนี้นะครับถือว่าโชคดีไปนะครับเนาะนะครับอ่า พอผมให้หกสองปกตินะครับอ่าแปดหนึ่งแปดนะแล้วก็ศูนย์สี่นะแปดหนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์สี่อ้าวหนึ่งแปดในตัวนี้เลยเนี่ยมาเช็คโอ้โหตรงๆเลยสลับเมื่อวาน อ่าปกตินะปกติมาสองรอบเลยนะสมาชิกนะครับปกติมาสองวันละนะครับในตัวเน้นด้วยนะสลับในทางฮานอยผมนะครับเนาะนะครับวันก่อนก็อ่ามาในปกติสี่เจ็ดได้มาเช็คเออนี่วันก่อนนะนี่นะครับวันก่อนก็มาสี่เจ็ดเน้นๆเลยนะครับในรอบปกตินะนะครับเออนะครับเมื่อวานนี้ก็วันที่หนึ่งนะครับก็มาที่หนึ่งแปดนะครับช่วงนี้เนาะนะครับตรงๆเออนะครับเนาะนะครับเอ้ายังไงถือก็เดินดีพี่ไม่เช็คบางคนบอกเออนะครับเนาะนะครับแก้มือไทยให้แล้วนะครับรอบอ่า ปกตินะครับแก้มือรัฐบาลไทยให้แล้วเพราะว่ารัฐบาลไทยผมหลุดนะครับเนาะแล้วก็สู้กันต่อรัฐบาลไทยในกลางเดือนเนาะนะครับอ่าแล้วก็ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ไม่ลงนะครับ อ่านะครับแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี นี่อ่าเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์หกนะครับเนาะ วี ไอ พี นี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์หกเออนะครับหกมาในมาชิกนะครับเนาะนะครับเจ็ดห้าเจ็ดไม่มีในมาชิกนะครับหกลงนะครับ เออนะครับเนาะอ่ะนะครับสรุปก็คือในสมาชิกสลับในทางผมเมื่อวานนี้ฮะอ่าฮานอยปกตินะครับเนาะนะครับตรงๆหนึ่งแปดในสมาชิกนะครับเออนะครับเนาะนะครับเข้ามาแปดหนึ่งแปดในสมาชิกเออนะครับเนาะนะครับเอ้านะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานนะก็ทำเต็มที่แล้วนะครับเนาะปกติได้มาสองวันละนะครับหวังว่าวันนี้คงจะเดินดีนะครับเนาะนะครับเบิ้ลก็มาเมื่อวานนะนะครับเออในรอบพิเศษนะครับเนาะช่วงนี้ยังไว้ใจเบิ้ลไม่ได้นะครับถ้าเวลาเข้ามาแล้วเขาก็จะมายาวๆนะแต่เขาจะมารอบไหนอันนี้เราต้องมาลุ้นกันนะครับอ่ะวันนี้ตามกันต่อในมาชิกนะครับสำหรับในทางฮานอยผมเนาะนะครับ เต็มที่ทุกครั้งนะสำหรับในทางผมในมาชิกนะครับเนาะถ้าชอบแค่ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบพี่มาชิกก็ ให้ชมเป็นทางไปนะครับเออนะครับรอบปกติถือว่าเดินดีช่วงนี้หวังว่าวันนี้คงจะเดินดีนะครับเออนะครับเนาะอ่ะ ตามกันต่อฮานอยนะครับ ฮานอย วัน นี้นะวันนี้วันที่สองแล้วเด้อนะสมาชิกนะครับ สองทับ เจ็ดทับ หกเจ็ดสลับลาวพัฒนาก็ตามกันต่อในรอบวันพุธยังไม่หลุดนะลาวพัฒนาผมยังไม่หลุดในมาชิกนะเมื่อคืนนี้โอ้โหนะครับเนาะนะถ้ามาตีลังกาในมาชิกนะเนาะ เออผมให้ศูนย์หกแต่เข้ามาศูนย์เก้านะนะครับ นะถ้าใครตีลังกาลาวพัฒนาเมื่อคืนก็โชคดีไปนะครับนะนะครับตามกันต่อในวันพุธเนาะนะครับทุกๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะอ่ะมาดูตัวเด่นผมนะมาชิกนะครับ เด่นวันนี้ผมให้ตัวนี้นะสำหรับอ่า หน่อยฮานอยวันนี้ได้มาเช็คนะครับผมเนาะนะครับ อ่าผมให้ตัวนี้นะครับ สองกับ แปดเด้อสองกับแปด แปดกับสองวันนี้นะชื่นชอบแค่ไว้จดไว้นะนะครับจับคู่ได้เลยนะครับจับคู่ได้เลยสำหรับเป็นตัวเด่นนะนะครับเออ นะครับแล้วก็ตามกันด้วย สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับ สอง ตัวเด่นนะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวมีนะครับ สองเก้าเนาะ สองศูนย์ สองหนึ่งนะนะครับ อ่า แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะอ่ากดติดเบิ้ลหน่อยนะครับ สองสองกับ แปดแปดนะครับกดติดเบิ้ลช่วงนี้นะอยู่ในช่วงเกาะติดเบิ้ลเออนะครับเนาะนะครับยังไว้ใจไม่ได้สลับในทางเบิ้ลช่วงนี้นะครับ อ่านะครับเนาะอ่ะมาดูตัวเน้นผมนะมาชิกสองแปดแปดสองจับคู่ได้เลยนะครับเนาะนะครับแล้วก็สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง แปดสาม แปดสี่และก็แปดห้ายังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อยังไงขอให้มาตัวนี้นะ อ่ะสองหนึ่งหนึ่งสองในมาชิกแล้วก็ อ่ะแปดสี่สี่แปดในมาชิกนะครับเนาะนะครับอย่าลืมเดินทางไปแล้วก็เดินทางกลับในมาชิกนะครับตัวเลขบางทีชอบมาซ้ำๆนะสลับฮานอยในมาชิกนะครับอ่ะถือว่าคาดแล้วนะมาชิกอ่ะตีลังกาให้หน่อยเออระวังหกชุดนี้เออติ๊กไว้หน่อยนะครับเนาะ อย่าง <coughs> เมื่อวานเราพัฒนาเมื่อคืนนี้ให้ศูนย์อ่าให้ศูนย์หกนะนะครับแล้วก็ติ๊กศูนย์เก้าไว้ด้วยถ้าใครไหวตัวโชคดีเลยแหละสำหรับเมื่อคืนนะเออใครได้ดูหน้าคลิปนะในไลฟ์คลิปนี่แหละนะมาชิกนะผมก็จะติ๊กให้อย่างนี้นะครับเราพัฒนาเนาะศูนย์ อ่าศูนย์หกนั่นแหละแต่ผมติ๊กให้ศูนย์เก้านะครับเออนะครับอ่ะนะครับขอโชคดีการสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวอย่าลืมเดินทางไปแล้วก็เดินทางกลับนะครับผมอ่ะนะครับวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนะนะครับอ่าสายวิ่งสายรูดอะไรก็จะปลอดภัยกว่าทุกครั้งผมจะย้ำอยู่เสมอนะครับเนาะนะครับแม่แม่บางคนบอกว่าขอตัวเด่นก็พอบางทีที่เหลือแม่จัดการนะครับเออเอานะครับอย่าลืมนะที่มาเช็คแนวทางเบิ้ลนี่ระวังเบิ้ลไว้ด้วยสลับวันนี้ดูที่เบิ้ลจะลงมารอบไหนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอย่างนี้เนาะนะครับอ่ะขอช่วยในการสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะครับแล้วก็มาตามกันด้วยสามตัวเด่นนะนะครับ <coughs> ขอไปครับสามตัวเด่นนะครับสามตัวเด่นในสามตัวมีนะครับเออนะครับศูนย์ สอง หนึ่งนะนะครับสลับ ในสามตัวนะขึ้นมาแล้วก็ สาม แปด สี่นะนะครับสาม แปด สี่แล้วก็ สี่ แปด ห้านะในชุดสามตัวก็สามชุดอีกเหมือนเดิมนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับอาคีปากกาสีแดงก่อน <coughs> เออนะครับเนาะนะครับ เอ่อวันนี้น้องนกยังไม่ร้องเลยสมาชิกนะครับเนาะเออหรือว่าเป็นวันยังไงนี่วันนี้ นี่ก็ตีห้ากว่าแล้วนะครับสิบห้าแล้วนะครับผมทำคลิป <laughs> เออน้องนกไม่ร้องปกติน้องนกตื่นแล้วนะนะครับเอออ่ะดูดีเงียบไปวันนี้อ่ะนะครับ ผมย้อนอีกรอบหนึ่งในสมาชิกสลับฮานอยผมประจำวันที่สองนะวันนี้วันอังคารที่สองละกรกฎาคมละสองแปดแปดสองจับคู่ได้เลยนะนะครับตัวเด่นสลับสายวิ่งสายรูดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งแปดสามแปดสี่แล้วก็แปดห้านะผมเน้นให้สองหนึ่งกับแปดสี่วันนี้นะครับ เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับด้วยนะระวังหกกับเก้าด้วยช่วงนี้นะฮะใครมีกำลังสองสองกับแปดแปดนะนะครับสำหรับอ่ากันเบิ้ลเนาะหรือใครจะการเบิ้ลไว้ก็ดูแล้วกันนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะนะครับเออระวังให้ดีนะสมาชิกเป็นมัดรวมนะผมไม่ได้แยกหน่อยให้สามหน่อยผมอ่ะขอโชคดีกันสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวแล้วก็สามตัวเด่นก็มีอ่าศูนย์ สอง หนึ่ง สาม แปด สี่แล้วก็สี่ แปด ห้านะครับเออยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวนะครับสำหรับวันนี้จะได้ปั๊วๆปังๆกัน นะครับเหมือนเมื่อวานนะครับขอให้มาในรอบอ่านะครับสามพี่น้องเนี่ยหรือสี่พี่น้องก็ได้เหมือนกันในมาชิกหรือรอบไหนก็ได้เหมือนกันขอให้มาในแนวทางเรานี่แหละนะครับเนาะยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนสำหรับเราพัฒนาก็ตามไปต่อในรอบวันพุธแนวทางยังไม่หลุดในมาชิกนะครับยังมาที่ตัวเด่นอยู่สำหรับรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับยังมั่นใจคือเก่าสำหรับแนวทางสูตรก็คอยติดตามกันนะครับขอบคุณนะครับทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจและขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ในมาชิกและก็ขอขอบคุณนะพี่สมาชิกสมาชิกที่ สนับสนุนหลังบ้านมานะครับ อของไหว้ตะไคร่ในมาชิกเดี๋ยวผมจะเป็นธุระให้เนาะนะครับเออนะที่มาชิกนะไหว้เพื่อขอพรเพื่อโชคเพื่อดวงกันสำหรับผู้โชคดีเนาะเนี่ยก็ขอโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกคนนั่นแหละสำหรับในทางผมนะครับเหนือสิ่งอื่นใดเนาะนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันในมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่า ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับผมเนาะนะครับยังไงขอให้ได้ดีสำหรับวันนี้ไว้เจอกับผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom jeans.